สบายดีพี่น้องสบายดีกินข้าวก่อนพี่น้องบ่อาบน้ำน้ำกินข้าวเลย มากินข้าวอยู่เพื่อนพี่น้อง แม่ซื้อจับเอ็นแน่
เด็กๆกินแล้วเหรอเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
ลองกินข้าวก่อนกินข้าว
แกงปลาจามเอ็นแจ่วเพี้ยแจ่วมักเล่นพี่น้อง
กินข้าว จับเอ็นกับกินตอนทอดพี่น้องบ่บ่ตอนบ่ทอดแล้วมันสิเป็นไขมัน
อืม
กินข้าวกล่องแต่เช้า
อืม
ของงามแล้ว
เอาไว้ให้ลูก
อืม
เป็นนายแกงบริษัทประแดกแกงใส่เกลือ
ครับ
ไว้ชัว เลือกลายบ่มี
ยาคุมือขายตัวนี้
มีผักเสริมมั้งคะ
อืม
เป็นเนื้อปลาเตือก
มันคือเราจะยาไปเรื่อย
แมลงนี่โทรหาเรา
อืม บ่หลุมเนาะ
โทรถามเขา ไมจะถามน้ำหญ้าแล้วก็ถามน้ำผัวแล้วก็แล้วอ้นกับพี่น้องอะ เวลาโทรถามป้าเพิ่น
ถึงเลขพาวันโอโต้เขาไปเยี่ยมป้ามัน
อืม เตือนว่าจะพาลูกเข้าไป กินกับลูกกับสองสามคำนึงก่อน
อืม
ลมทั้งลมทั้งฝนประตูตีปัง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 ขอบอัด คือฝนจะตกว่าบ่ได้ข่อยคือแจ้ง เพราะว่า ก็ไปเบิ่งผ้าอากาศมันมีผลอยู่ มีผลแล้วตกกันปอกปอกแตกปอกแตกปอกแตก เพราะว่าจามมันเพชร
อืม
มีข้าวแห้งบ่
อืม
เรียกหัวมันตักใส่จานเลย ตักออกรถ
ตอนเช้าไปกินข้าวพี่น้องกินกาแฟบัดตอนเที่ยงบัดกินข้าวเจ้ามันท้องลงไวเด้อ
กินข้าวเจ้ากันนะ
ไปสั่งอาหารน่ะนะกับผัดกะเพราหมูกรอบ
ร้านค่ะ
เจ้าหาพัน เอาไปอยู่ เราหลอกเรามี
ถ้ามันหลายคนน่ะ เขาเห็นห้ากับข้าวขายเนาะ ขายในหมู่ที่เจ้า
คุณเป็นเขาเลือกกิน ไม่ได้ห้างก็
อ๋อ เจ้าแล้วโปรโมท
ห้านอันเขากินกับตอนหนา มันจะค่อยเรียกเลย
เออหาข้าวเปียก
อืมกระเบียดตะขาก็มี ตั้งหนาก็มี เขาเลือกกินเชลนอก
มันแพงจัง
อืม
ข้าวเปียกถ้วยหนึ่งสามสิบห้าในเมือง
งบบัตรเจ้าหาพันห้าสิบบาท บัตรกินไก่แล้วมือ อากาศร้อน
บัดเส้นมันยังคือเก่า
อืม
น้อยเดียวพี่น้อง
หาแสนเดียวหนึ่ง ต้องปากเขาเดียว ได้ยังไรมันคือข้าวตะกี้เนาะ
ไข่จะมาใส่ไข่ จะกะ
นะฮังแล้ว
เน่าเหม็นแท้เหม็นว่า
อืม ไก่ตัวนี้ออกลูกตัวเดียวสามเถื่อสองเถื่อนี่นะ
มีลูกมันพี่น้อง มันนั่งลูกเน่าในไข่นะ
บุผัก
ปลามันบ่สดมันก็อันนะ
ทำต้มอึ่งละ
อันไข่ก็ซึมเอิบอยู่
อืมไข่กวบ
มันก็ไปไปแดกอึ่งละ ยังไม่นอนทางนั้นก็เลาะจังเฮ็ดกินกินข้าวอยู่บ่จักตากันนะ เห็นน้องเมฆน้องลูกย่างไปย่างมาอยู่ นี่เลย
อืม
อ๋อคือบ่เก็บ
ล้างมือก่อน
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊าย